ผมตกได้ปลาหมึกครั้งแรกนะครับ ผมเคยตกได้ปลาหมึกนะ ผมเคยตกได้ปลาหมึกแล้วนะครับ ผมมีรูปไปอยู่นะ เราจะไปเกาะโบราณโบราณกันนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวส่งเดี๋ยว ใช้ไข่เรือไข่มุก เรือปปมุกเหรอ เลเวลหกสิบโอ้โหแสดงว่าคนเลเวลเยอะเหมือนกันนะ ที่มีเรือสกีเนี่ย ปลาทำเป็ดผมก็ยังหาวิธี ผมก็ไม่รู้ว่าปลาทำเป็ดมันน่าจะตกใน อันนั้นหรือเปล่า ในน้ำวนหรือเปล่า เฮ้ยเนี่ยออกจากไม้มีเนียแล้วมั้ง มาครับผม เปิดเรดาร์ เดี๋ยวมีใครบังเรดาร์ ใช้เป็นเวิร์มอยู่นะ เดี๋ยวใช้เป็นเวิร์มอยู่ อันนี้นะ เบรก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  ฮะ เอาไปไป แค่นี้ โดดจึงกันเลย ใช้เป็นหนอน พลังกายพันธุ์ได้สิ้นสุดลงแล้วอะไรอ่ะ ปลาจระเม็ด ปลาอะไรไม่รู้อะ แต่ผมชอบเรียกปลาจระเม็ด สามารถซื้ออะไรนะ หินเหรอ สามารถซื้อไอหิน อ๋อ เดี๋ยวเราเดี๋ยวได้เบ็ดออโรร่าเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เรื่องเลย อะไรวะเดี๋ยวไรสปาดิโก ซัมอโบซีบายซีบายซีบอย โอ้ยเกือบไม่ได้ปลา โอ้โหคุยกับตัวเองเหรอ เออ โอ้ได้ปลาแล้วเนี่ย แบบต้องแบบลังเหยื่อคุณภาพอะตอนวันคริสต์มาสอะ อย่างนั้นอะดีเลย เรือสดมากก็ได้จากวันคริสต์มาส อยากได้เกสกีอยากได้เกสกีอยากได้เกสกี โอ้ย No back is starless tonight จู จูจูจู ปลาอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าโอ้ยปลาใหญ่อยู่มั้ง ใช่ไหมหรือว่าเป็นตัว เป็นปลาโอ้ ว้าว ขายได้น่าจะหลักร้อยอยู่ครับร้อยยี่สิบอยู่ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบครับ แต่ถ้าเป็นอีแข่ดัดปัง แต่ถ้าเป็นปลาชนิดนี้ดัดแปลงขึ้นก็อาจจะราคาแพงกว่านี้ครับ แต่ได้เป็นร้อยแล้วก็ถือว่าดีอยู่ ยังดียังดี หนู วู วู เป็นเขาแล้วเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าโอ้ยเปลี่ยนเหยื่อดีกว่า เปลี่ยนเถอะเหยื่อ นี่ สมบูรณ์แบบ ถ้าหมึกกินในไม้แรกนี่เยี่ยมเลยนะ อะไร อย่าง ลังเหยื่อก็ได้ ปลาใหญ่อยู่มั้ง ดูว่าปลาเล็กกว่านั้นมันเป็นตัวปลาหรือปากปลาปากนี่นะ ปากนะ โอ้ร้อยโลร้อยโลใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้นาวินนะ ฉันนั่งตกปลาอยู่แล้วทะเล ใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อเลย จริงๆปลากินเหยื่อทุกไม้เลย ปลาจะละมอย เฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่ไงปลาจะละเม็ด แล้วไข่ใครทำไมทิ้งเรือจังซี่ โอ้เขาใช้เบ็ดโจรสลัด เขาใช้เบ็ดโจรสลัด ดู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  โอ้ย อ่าพิมพ์สระอาให้แล้วกัน อ่า เขาก็จะคิดว่าเออภาษาไหนวะ แปลก ก็จะได้รู้ไงว่าผมเป็นคนไทย สระอาของอังกฤษที่ไหนหรอ เฮ้ยปลาเผา ใช้เบ็ดตั้งแพง ห้าหมื่นนะเบ็ดอะเบ็ดเขาอะห้าหมื่นนั่นน่ะ แต่ทำไม ก็แต่ทำไมเรือดูกระจอกกระจ่อยจังเลย เจ็ดพันเองมั้งน่ะเรืออะ ตอนนี้มีเงินอยู่เจ็ดหมื่นแล้ว ตัวเองอยู่เจ็ดพันอยู่เลย ดูเบ็ดตั้งแพงเวลเจ็ด เวลยี่สิบเจ็ดเอ้ยแต่เฮ้ยเขา เขาเก็บตังค์ซื้อนะเออ เดี๋ยวไปซื้อรังเหยื่อดีกว่า ไม่ไม่หนำใจเลยกับ สิ่งที่เห็น ออกจากเกาะออกออกจากเขตแล้วเนี่ย ออกจากเขตไปเยอะแล้วเนี่ย เราจะมุ่งตรงไปที่ไม้วีเนียนะครับ ฉีกมานิดนึง เออฉีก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  ดู นี่ปล่อยเรือไปเลยครับ เพราะเขาจะมาทำงานอยู่ อืม อืมอืม มีตัวอยู่ อาวินได้ แป๊บนึงนะครับ มาครับผม เราก็จะมาทำการเล่นต่อเลย นี่ดู อ้าวไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ อ๋อ นี่นี่เป็นไง สามหมื่นห้านั่นไงไม่ถึง bet ห้าหมื่นเอที่เขาซื้อเลยนะ อยากได้เงินเร็วๆอ่ะไม่ค่อยอยากเล่นเลยเกม Fisch เนี่ย เดี๋ยวนี้เบื่อแล้วครับไม่ค่อยอยากเล่น งั้นก็ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับตาหายไปไหน ก่อนนะครับ ก็นะผมไม่ค่อย feel ไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบแล้วก็ดูถึงร้อยทุกครั้งเลยนะครับ ดูถึงร้อยแบบว่าการดูเนี่ยร้อยทุกคลิปเลยนะครับแบบ Fisch นะ แทบจะร้อยทุกคลิปเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ดูจนช่องเราก็ถือว่าได้มาตรฐานสำหรับผมนะ แต่ยูทูบเบอร์ดังๆก็อาจจะคิดว่ามันยังน้อยอยู่เพราะบางคนเริ่มต้นด้วยการดูแบบเยอะๆนะครับ แต่ด้วยผมเนี่ยนะ ก็ cast เกมแล้วไม่ได้ตัดต่อไม่ได้แบบว่าทำแบบว่าลงรายละเอียด detail กับเกมเยอะนะครับ ก็นะ อย่างน้อยก็มันได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ มันได้ขนาดนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ฝากที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ